ดีครับ
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
ครับอีสานบ่เจ้ามา
นี่ทำหน้า
<laughs> จ้าเอ๋ <laughs> ใครเนี่ย ฮะ ใครใช่ลูกป้าป่ะ
ตาเหมือนกันหมดเลย3 คนเลย
<laughs>
ตาเหมือนกันเลย
มาเด้อดอยขุนตาลเฮ้ยแม่นบอกว่า
ขุนสถาน
สาวน้อยบีบี โรงเรียนปิดเมื่อนี่พี่น้องเนาะ ก็ กล้องได้นั่น <laughs> เบิ่งนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนนงนุช
จ้า
<laughs> กะจังซี่อ่ะพี่น้อง บ่ต้องไปอายหรอก <laughs> อายอย่างเนาะ <laughs> ความสุข <laughs> สวยสวยซูมให้เบิ่งคักคักโลด <laughs> พูดน่ะ <laughs> โอ
โอ้หมดแล้วโบ้เบค่ะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ย มึงแอบเล่นลิปสติกแม่มึงอ่ะ คักบ่ <laughs> โอ้มาขี้ห้ายแท้วะแบบบ้านเขาน่ะพี่น้องนะ นี่ก็สิเป็นธงนะ ห่วงเขากำลังเต็มกากซากเลย
เต็มไปหมดเลยค่ะ ปลูกออร์แกนิกค่ะ ธรรมชาติ 100% ค่ะ ปลอดสารเคมีค่ะ
หมาบ่ล่ะ
นี่ค่ะ เหมือนลิงเลยค่ะ
จ้าเอ นิ่งนิ่งกันพระเจ้าทันใจกัน
หลวงพ่อทันใจ
พร้อมกับครอบครัว พี่น้องนะ 2,565 เมตรนะ สูงสามนะครับ มากับทั่วขมิ้นน้อยๆ แม่ขนิ่ง เอามาให้ยังสี่เอามาสไปยังสี่
ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นพลังแรงใจที่
น้องนะ <laughs> บ่ได้พ่อมองรู้มองลาคือเขาดอก เขาตะป้านี่แหละ
ป๊าป๊าเรียกค่ะ
ป๊าป๊าแก้ม
ค่ะ ค่ะด้วย ค่ะ ค่ะ
พูดค่ะแล้วป้า
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แบ็คมาป๊าป๊าเรียก
โอ้มันฮ้อน เอา กิน
เป็นเหรอแปรงฟันยังอ่ะ
บ่ถึงขั้นว่าต้องเกินไป แม่นบ่อีหล่ะ
อยู่ในกรอบค่ะ
หัวเนาะหล่าเนาะ
ค่ะ การกดไลค์กดแชร์คือกำลังใจที่ดีที่สุด
อยู่กับช่องอีสานบ่เจ้าไปโดนๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
หอมแก้มหอมแก้ม <laughs>